ห้องนอนเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการพักผ่อนและซ่อมแซมพลังให้กับร่างกายของเรา แต่มันก็เป็นสถานที่ที่อาจเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้อย่างง่ายดายถ้าหากเราไม่ระมัดระวังกับสิ่งใช้ ในที่อยู่อาศัยข้อมูลต่อไปนี้จะเป็นการเตือนเรา ให้ระวังสิ่งใช้ในห้องนอนที่ดูธรรมดาแต่กลับเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด สาม สิ่งในห้องนอนที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เทียนหอม การจุดเทียนหอมก่อนนอนเพื่อสร้างบรรยากาศผ่อนคลายนั้น เป็นเรื่องที่มากคนใช้งานแต่เทียนหอมเป็นเปลวไฟที่อาจเกิดเพลิงไม่ได้ง่าย โดยเฉพาะในห้องนอนที่มีของติดไฟง่าย เช่นผ้าปูที่นอนหรือหมอน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราใช้ติดต่อกับร่างกายทุกคืนอีกทั้งเทียนหอมราคาถูกที่วางขายทั่วไปมักใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจเมื่อเผาไหม้จะปล่อยสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและทำให้เวียนหัวหรือระคายเคืองในระยะยาว แนะนำหากต้องการให้ห้องมีกลิ่นหอมให้ใช้เครื่องพ่นหรือเครื่องกระจายกลิ่นน้ำมันหอมระเหยแทน ซึ่งปลอดภัยกว่าและไม่เสี่ยงไฟไหม้ ตุ๊กตาหรือของเล่นขนฟู ตุ๊กตาขนนุ่มอาจดูน่ารักแต่เป็นแหล่งสะสมฝุ่น และเชื้อแบคทีเรียชั้นดีที่อาจเป็นเหตุการเกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังหรือเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งได้หากไม่ได้ซักทำความสะอาด เป็นประจำการนอนกอดตุ๊กตาเหล่านี้ จึงเป็นการสูดเอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทุกคืน ตุ๊กตาราคาถูกจำนวนมากยังถูกยัดด้วยใยสังเคราะห์รีไซเคิลหรือมีสารเคมีตกค้างอย่างฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังหรือเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งหากได้รับสะสมเป็นเวลานาน แนะนำหากตุ๊กตาไม่มีแหล่งผลิตที่ชัดเจน หรือไม่ได้ทำความสะอาดมานานควรเลิกใช้ทันทีเพราะสุขภาพของระบบทางเดินหายใจสำคัญกว่าความน่ารักภายนอก ชุดเครื่องนอนราคาถูก ผ้าปูที่นอนราคาถูกที่ขายทั่วไปบนโซเชียลอาจดูน่าซื้อแต่เบื้อง หลังมักผลิตจากผ้ารีไซเคิลหรือผ่านการย้อมด้วยสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวเช่นสีย้อมที่มีโลหะหนักหรือสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการคันผื่นแพ้หรือระคายเคืองทางผิวหนังและอาจส่งผลต่อระบบหายใจในระยะยาว แนะนำเลือกใช้ชุดเครื่องนอนที่มีมาตรฐานปราศจากสารเคมีผ่านการรับรองเช่นผ้าฝ้ายแท้หรือผ้าออร์แกนิกซึ่งอาจมีราคาสูงกว่าแต่ปลอดภัยต่อผิวและสุขภาพมากกว่า สรุป การดูแลสุขภาพเริ่มต้นได้จากสิ่งใกล้ตัวในห้องนอนหลีกเลี่ยงของใช้ราคาถูกหรือไม่ทราบแหล่งผลิตและหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำเพราะสุขภาพดีไม่ได้เริ่มที่อาหารหรือยาเท่านั้นแต่เริ่มจากสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยในทุกค่ำคืน แล้วคุณเคยระวังสิ่งใช้ในห้องนอนของตัวเองหรือยัง?